สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กันในเกม เกมอะไรวะแป๊บนึงดูชื่อแป๊บ Lords Mobile นะครับผมหรือ Mobile Lord วะก็คือเกมนี้มันเป็นเกมที่แบบว่าให้เรานั้น ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าผมเพิ่งเล่นเหมือนกัน <laughs> เอาเป็นว่า ผมจะเล่นให้ดูแล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบหรือว่าอะไรก็สามารถ คอมเมนต์บอกได้นะครับว่าอยากมีอีกอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องนี้ด้วยครับผมมาเรามาเริ่มเล่นกันเลย อันนี้ก็จะเป็น quest quest เมืองนะครับ เนี่ย กดปุ๊บมันก็จะเป็นแบบว่าเราก็จะทำ quest quest นั้นนะครับผมแต่ผมยังไม่รู้นะว่าเกมนี้มันอะไรยังไงนะครับเพราะว่าผมเพิ่งเล่นแบบสดๆเมื่อกี้เลยนะฮะ ดูอันนี้เป็นทางด้านของอะไรวะ ก็งงเหมือนกันนะครับ อัปเกรดอัปเกรดเหรอ กดได้ไหมเฮ้ยกดได้วะ นี่คืออะไรอ่ะการเพิ่มเพิ่มการผลิตอาหาร อ้าวไม่พอเว้ยแต้ม talent ไม่พออ๋อต้องมี talent นะฮะแต้ม talent เพื่อเพิ่ม กดไปไอ้นี่ก่อน สนามรบ ผ่านการรบหนึ่ง ทรัพยากรของเอ่อ B L I T H A R A I A I A เออเป็นกุญแจสำคัญของดินแดนจากการเจ้า อิคาลัส นั่นก่อนโอเคครับ ไปเอาดินแดนบริบริเทีย นั่นแหละครับคืนกันเถอะเราต้องเอาดินแดนนี้คืนนะฮะ สอดแนมมีสอดแนมกระโจมสอดแหนมสอดแหนม <laughs> สอดแหนมกระโจมตีนะฮะโอเค ดูเคล็ดลับการต่อสู้นะจัดไป แต่เพื่อปิดนะครับผม อ๋อมันมีแบบว่าสอดแนมศัตรูด้วยแล้วเราก็จะโจมตีได้นะครับโอเคงั้นเราโจมตีก่อนเลือกฮีโร่ของคุณ ฮีโร่เรามีอยู่เลือกประเภทจำนวนทหารเหรอโอเค เอายังไม่ได้กดเพิ่มอะไรเลย เอาตายตาย ตาย เฮ้ยกูยังไม่ได้กดเพิ่มอะไรเลย เอ้ามันต้องกดตอนมันสอนเลยเหรอ เฮ้ย มาครับ เจ้ายืนอยู่ต่อหน้าอีคอลัสอีกาเดียวดายวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของเจ้าโอ้โหอย่างกับวัดเซาหลิน <laughs> ไปแล้วครับแล้วตอนนี้ครับหัวสีฟ้าสีแดงกำลังถล่มเมืองนะครับผมโอ้โหตอนนี้ถล่มแล้วสุดฝีมือเลยครับแตกแล้วนะครับ แตกแล้วนะครับผมโอเคตอนนี้ก็บวกกันเลยนะบวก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 วันนี้ไม่ลบนะครับวันนี้บวกนะฮะวันนี้อาจารย์จะมาสอนนะครับสอนกับวิธีการบวกนะฮะนี่วิธีการบวกก็ทำอย่างนี้นะฮะโอเคเรามาดูกันเลยครับ มาต้ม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 สีฟ้านี่ของเราใช่ไหมน่าจะเป็นของเรานะครับ โอเคโจมตีมาเลยโจมตีมันโจมตีมันโจมตีมันอึดเจอเฮ้อโอ้โหธนูแม่งโคตรเยอะอะถ้าผมไปยืนตรงนั้นผมโดนคนแรกแล้วมั้งเนี่ยธนูอะนะลองนึกสภาพเลยครับว่าธนูบินขึ้นฟ้าแบบสูงๆเยอะๆแล้วคุณยืนอยู่ตรงนั้นอะคิดว่ารอดปะ รอดนะฮะ รอดก็บ้าแล้วดิ ชนะ ยืมจุมจุมสูญเสียหกเราเสียหกเองครับ อือหือ เฮ้ยหนุกว่ะ มันแบบว่ามันเป็นเกมแบบว่าเออเหมือนยึดเมืองป่ะหรือเอาเมืองคืนประมาณนั้นนะครับแต่ว่าผมก็จะพยายามศึกษาไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม ใครที่เคยเล่นเกมนี้หรือว่าอะไรก็กดอะไรวะ โอเค ใครที่เคยเล่นแบบว่าอะไรก็สามารถแบบอันนี้มันมี add friend ได้ไหมถ้า add ได้ก็ add ผมมาได้เลยนะครับ ตายแล้วเราก็ยึดเมืองของมันเรียบร้อยแล้ว เป็นชัยชนะที่งดงามบลิบลิเทีย <laughs> โอ้โหกูอ่านคำนี้ไม่ค่อยออกเป็นที่ที่ดีเหมาะแก่การเก็บเกี่ยวทรัพยากรโอเคครับเจ้าหญิง คุณได้พิชิตอันนี้แล้วเออนั่นแหละ แหล่งทรัพยากรที่สำคัญ โอเค เราได้ยึดยึดที่ของมันแล้วครับ นี่เฮ้ยอะไรอะพยาบาลอะไรอะรักษาคนเหรอ รักษาอัปเกรดดีไหม อัปเกรดต้องใช้อะไร ไม่ตรงตามเงื่อนไขจะต้อง barrack level สองนะครับ ต้องการ barrack level สองแต่ว่าผมขอกดรักษากันแล้วกัน สามทหารถูกรักษาโอเค อันนี้เป็นการฝึก ฝึกพลกำลังนะครับเลือกทหารที่จะฝึกผมว่าฝึกสายพวกไอ้นี่ดีไหมไอ้ปืนยิงเนี่ยหรือว่าฝึกดาบดีวะ archer นะครับหรือว่าอะไรดีผมว่า archer ก็น่าสนนะเพราะว่ามันเป็นมือธนูไง ผมว่าเอานี่ดีกว่า กองหลังนะฮะกดฝึกไว้เพราะว่ามันจะได้แบบว่าเอออยู่กองหลังแล้วดีไง เยี่ยม เดี๋ยวดู quest นะครับมี quest อะไรทำมั่ง อ๋อนี่คือรอใช่ไหมโอเคเราก็เก็บ quest กันครับสำเร็จเลเวลสี่แล้วโว้ย เลเวลสี่แล้วเอาแล้ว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 อันนี้กดอะไรโฆษณาปะเนี่ย สร้างกิลด์เข้าร่วมกิลด์ตอนนี้เพื่อรับสี่ร้อย gem นะฮะและช่วยเหลือช่วยช่วยและถูกช่วยลดเวลาในการรอเข้าร่วมกิลด์ มีกิลด์ให้ผมเข้าร่วมไหมเนี่ย อืม ถ้าผมสมัครกิลด์แบบว่าอันนี้เต็มร้อยเลยใช่ไหม ยังดีกว่าไม่ยังไม่อยากมีกิลด์อ่ะเข้าใจป่ะอันนี้คืออะไรครับ อันนี้อัปเกรดได้นะฮะ กดอัปเกรดก็ต้องมี Castle Castle Wall นะฮะ กดไปนี่คืออะไรอ๋อคืออันนี้จะต้องเลเวลสอง เฮ้ยได้ว่ะ ทำอันนี้เลเวลสองปุ๊บเราก็สามารถอัปเกรดปราสาทของเราได้นะฮะแต่ว่าเราผมอยากอัปเกรดนี่มากเลยพยาบาล เพราะว่ามันจะได้แบบว่า อันนี้อะไรวะอาจจะรักษาเพิ่มได้หรือเปล่าอันนี้ก็มโนไปเองนะฮะเอาเป็นว่าเรากดไปนี่นะครับ สร้าง ผลิตและเพิ่มการผลิต และเพิ่มการจัดการไม้การจะเก็บไม้เออทำไมกูชอบอ่านผิดๆถูกๆนะครับเอานี้แล้วกันสร้าง คิวเต็มอ้าวตายแล้วคิวเต็ม กดฟรี นั่นแหละ สร้าง โอเค แล้วนี่ก็เอา หินแร่อาหารผมเอาอาหารกันครับ อาหารก่อนสร้างโอเคนี่คือสร้างได้ทั้งหมดสี่อย่างเลยไหมดูก่อน เฮ้ยมันสร้างได้หลายอย่างเลยว่ะ ดูก่อนดูก่อนนี่เอาสี่อย่างเลย แร่ไม่ได้เอาใช่ไหมเฮ้ยหรือว่าเอาเลยวะ อ๋อแร่ไม่ได้เอาเอาจากการแร่ฮะแล้วทำไมกูไม่กดเรียงกันวะ <laughs> โอเค อันนี้ละ เรียบร้อยสุดยอดไปเลย เราสามารถกดฟรีได้นะฮะ มี quest สำเร็จแล้ว อุ้ยสำเร็จโคตรเยอะ มา โอ้โหรวยรวยรวยแล้วกูงานนี้ มาครับ จริงๆมันมีแบบว่าอันเนี้ยมันเราสามารถยึดเมืองตรงนี้เพื่อจะเป็นดินแดนของเราได้ใช่ไหม โอเคแต่ว่าต้องทำอะไรต่อเฮ้ยมีอะไรตรงนี้ คืออัพอ๋อนี่ไงมีแล้วมีสามนี่แล้ว นี่คือทางด้านการต่อสู้หรือเปล่าอันนี้ฟู้ด เพิ่มผลิตอะ เพิ่ม เอ ที เค กองทัพเพราะว่า เอากองทัพสองอาหารหนึ่งพอนะฮะ จริงๆอาหารก็สำคัญนะแต่ผมอยากได้อันเนี้ยเอออยากได้การต่อสู้แบบสูงๆเอ้ยจริงๆมันมีอันใหม่แล้วนะ ทำไมกูไม่อัพวะ นั่นดิช่างมัน <laughs> ดู quest ก่อน quest เมืองอันนี้เราไม่ต้องไปสนใจเดี๋ยวพอ quest เสร็จเขาก็อันนี้แหละครับโอเคเราไปกดไปสนามรบแล้วกัน มา สนามรบนี้จะชนะหรือแพ้ก็อยู่ที่ชะตากรรมของเราเป็นสถานที่แห่งความรู้และทักษะกำจัดช่างตีวิญญาณนั้นเพื่อยึดครองพื้นที่ของมัน ไปครับเมืองชื่อเมืองมันอ่านยากมากเลยนะ สอดแหนมก่อนสอดแหนม เป็นผู้ชำนาญการด้านกับดักอ๋อรูปแบบการรบใช้เครื่องกลเพื่อทำลายกำแพงของเขาเครื่องกล ปืนกลนะ <laughs> งั้นเดี๋ยวโจมตีแล้วครับ ไหนเครื่องกลคืออะไร ล้างการเลือก ทหารรบ ยืนยัน โอเคแป๊บนึงนะผมงงผมงงอยู่กำลัง <laughs> กำลังจูนอยู่นะฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะ คือลดเพื่ออะไรอ๋อนี่คือทหารของเราใช่ไหมเราสามารถลดและเพิ่มได้ หรือเปล่าวะ เอาไปหมดเลยนะครับร้อยร้อยเลย ไม่ต้องปรับอะไรจะไปสู้ ไม่ต้องคิดมากครับ ยังงงๆอยู่นะเกมมันต้องแบบว่าเออศึกษานิดนึงเพื่อดินแดนแห่งความภาคภูมิเราจะสู้จนเราจะสู้จนตัวตาย ไป จัดการบุกกำแพงกำแพงเราต้องจัดการกำแพงครับ บุกบุกบุกโอ้ยมันใช้นี่จริงด้วย ลูกตุ้ม เอาดีเอาดีเอาดีทหารเราจะเป็นยังไงบ้างครับโอ้โหณตอนนี้กำลังใจเหลือเจ็ดสิบแปดนะครับฝั่งนู้นนะฮะส่วนกำลังใจเราแปดสิบแปดนะครับณตอนนี้บวกไปแล้ว โอเค ดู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 สู้กันยามเย็นด้วยนะฮะ ไปไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อนโอ้ยเราก็สูสีมันอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้มันก็หนักนะครับแต่เรารู้สึกว่าเราก็เสียเหมือนกันนะครับเราไม่ได้ดีไปกว่ามันเลยนะฮะเฮ้ยโหดอยู่ขนาดนี้นี่เพิ่ง สนามรบที่สองแล้วเนี่ยก็โหดแล้ว กำลังใจเราเหลือสี่ร้อยเก้าสิบสามคนแล้วครับ อุ้ยนี่ไงชนะแล้ว เย้ ยากอยู่ <laughs> งั้นเราจะต้องแบบว่าอัพอะไรให้มันดีก่อนแล้วค่อยไปสู้จะดีกว่านะครับ การฝึกเรียบร้อยเราได้ทำลายฝั่งมาแล้ว เอาเราไม่ได้ทำลายเหรอ เอาเฮ้ย แป๊บนึงนะ รักษาคนก่อน รักษา อัปเกรด รักษาคน โอเคผมรักษาแล้วอันนี้ฝึกใช่ไหม ฝึกทางด้านของอ่านี่ต่อครับคืออยากได้นี่เยอะๆผมรู้สึกว่ามันมันน่าจะสำคัญนะเพราะว่ามันเป็นปืนปืนยิงแบบนี่ใหญ่ๆอ่ะ เอ้าเราเราเมื่อกี้ไม่ผ่านเหรอ เฮ้ย มันเป็นไปได้จังได ถ้าเราไปสู้อีกรอบเราจะแพ้ไหมเนี่ยเราลองดูนะฮะ ไปครับ โจมตี จัดการ โอวิช หรือว่ามันให้สู้หลายรอบนะ ยังไงกำแพงพังแล้ว จัดการว้าวตูมตูมตูมเราต้องฆ่าศัตรูมันให้หมดใช่ไหมแต่ตอนนั้นมันหนีไปอ๋อรู้แล้วรู้แล้ว ไป อุ้ยเรายังโหดอะดูดิตัวใหญ่อยู่ข้างหน้าครับ บูบูเห็นไหมไอไอไอปืนใหญ่ๆเห็นไหมครับเห็นไหมลูกธนูใหญ่ๆอ่ะมันคือเป็นของที่เรากำลังอัพซึ่งผมอยากอัพเยอะๆให้มันแบบว่าโหดๆไงแต่มือธนูก็สำคัญนะ ส่วนพวกดาบอะไรมันเยอะแล้วเราอย่าเพิ่งอัพดีกว่า อันนี้คือความคิดของผมนะครับ จัดการชนะเรียบร้อยโอ้โหว้าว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  มา ได้ยัง ได้ยังได้แล้วเรียบร้อย เมืองที่สองคุณได้พิชิตเอ่ออะไร แล้ว สร้าง Academy และ Workshop ที่นั่นเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับดินแดนของคุณ Academy นะฮะนี่ฮะ Academy แล้วก็ Workshop ใช่ไหม สิ่งปลูกสร้างโอเคครับ ข่าวดีคุณสามารถเข้า ด้านฮีโร่ด้วยทีมคุณตัวเองได้แล้วด้วยทีมของคุณเองได้แล้วด้านฮีโร่คืออะไรครับ แตะเพื่อเริ่มด้านฮีโร่ ขับไล่ลุกลานคือความสงบสุข คือความสงบสู่อาณาจักรเออ ฮีโร่เป็นปัจจัยที่ขาดไม่ได้ในการต่อสู้ และดินแดนของคุณทางที่ง่ายที่สุดคุณจะได้รับฮีโร่มาคือการผ่านด่านด่านฮีโร่ อ๋อ คืออะไรครับลองกดดูแล้วกันนะ กดฮีโร่ไปใช้งาน กดฮีโร่ไปใช้งาน เริ่มการสู้สู้แบบฮีโร่สู้กันอ่ะ อันนี้คือก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ท่านจะได้รับ เอ็ม พี เมื่อต่อสู้ เมื่อมากจะปล่อยพลังอมตะออกมาโอเคโอเคจัดการเลยจัดการเลยนั่นแหละนั่นแหละ อุ้ยอันนี้กระจอกกระจอกก็ง่อยมั้งครับ กระจอกก็ง่อยบ้าง เอาดี แตะเพื่อไปต่ออ๋อนี่คือไปเรื่อยๆใช่ไหม ไป let's go let's go เอ้ยกดใช้ได้ใช้ท่าเรียบร้อยโอ้โหโคตรเท่โคตรเท่ไปต่อไปต่อบอสปรากฏตัว นี่บอสเหรอเนี่ยมาบงบอสกูไม่กลัวหรอก กูกลัวบอสมา อันนี้ใช้สไลด์โอเคครับจัดการ ใช้ท่าไม่ต่อย สไลด์สไลด์หนอนโอเคฟันอันนั้นแหละโอ้ยสุดยอด <laughs> เรียบร้อย quest เมืองเสร็จสิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับชนะ ท่านเข้าใจถึงพื้นฐานแล้วเยี่ยมเลย มา จริงๆก็ไม่เข้าใจนะ <laughs> มันบอกเราเข้าใจแล้วแต่ผมยังไม่ได้บอกเลยว่าผมเข้าใจ เออเองอีกแล้วพวกมันโอเค นะครับอ๋อนี่คือมันจะเดินไปเรื่อยๆใช่ไหม ข้าเห็นท่านพบอุปกรณ์แล้วข้าจะแสดงให้ข้าจะข้าจะแสดงให้คุณเห็นว่ามันเพิ่มพลังฮีโร่ได้อย่างไรโอเคครับ อ๋อนี่คือไว้เพิ่มพลังฮีโร่ไง เลือกฮีโร่ที่จะสวมเอาเอานี้แล้วกันสวมใส่ อืม เลื่อนขั้น เลื่อนขั้น โอเค เรียบร้อยครับ เลื่อนขั้นฮีโร่เพื่อเพิ่มค่าพลัง เพื่อเพิ่มค่าพลังและค่าการนำทัพโดยฮีโร่ที่เลื่อนขั้นแล้วจะเรียน skill ใหม่ ผ่านด่านในด่านฮีโร่เพื่อหาอุปกรณ์ให้ฮีโร่ของคุณอ๋อประมาณว่าถ้าเราเล่นอันนี้เราจะสามารถแบบว่าหาแบบของให้ฮีโร่ที่เราจะอัพได้นะครับ โอเคแต่ว่าถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งมันก็จะเป็นการยึดเมืองใช่ไหม ไหนดูดูดู พอจะเข้าใจละอันนี้คือเอาไว้แบบสู้ใช่ไหม เฮ้ยมีจดหมายวะ เพิ่ม เอช พี ทหารราบ โอเค นี่อะไร เฮ้ยมันมีให้ตอบกลับด้วยเหรอ ไม่เอาดีกว่า <laughs> นี่ผมอยากดูนี้ผมอยากอัพหมอผมอยากอัพหมอ หมอครับขออัพหน่อยครับ อันนี้ไปดูดิเราต้องอัพนี้เป็นเวลสองก่อน อัพเกรด อาจ้ากดฟรีนี่เลย โอเคได้ละอัพหมอได้ยัง quest อัพ barrack อันนี้ผมจะเพิ่งผมยังไม่ทำดีกว่าผมจะทำอัพหมอก่อนอัพหมอ หาหมอไงต้องเป็นสิ่งสำคัญนะฮะ อัปเกรดโรงพยาบาล เรียบร้อยครับแล้วก็เราสามารถรักษาได้ใช่ไหม เฮ้ยมันพามานี่อีกแล้ววะ โอเคงั้นก็ สำหรับ part นี้นะครับผมก็ผมขอตัวลาไปแค่นี้แล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพยายาม cast เกมนี้เรื่อยๆนะครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามเกมนี้ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขออัพก่อนก่อนไป เฮ้ยเอาอันนี้มั้งดีกว่านะ มือธนูดีกว่า อยากลอง โอเค ไปแล้วครับบ๊ายบาย